พอแล้วครับพี่น้อง คันบ่เคลียร์ก็บ่เห็น เป็นเหงาเป็นกอเลยพี่น้อง ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะสวัสดีผู้เข้ามาชมช่องคนเก็บเห็ดครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี หกสิบหกพี่น้องมื้อสิ้นเดือนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดผึ้งขมครับพี่น้อง เห็ดผึ้งขมป่ายูคาครับป่าข้างๆนี่ครับ ผมสูบน้ำใส่พี่น้องเพาะเห็ด ทดลองครับทดลองมานี่สองปีแล้วก็ถือว่าสำเร็จอยู่พี่น้อง สูบน้ำใส่ป่ายูคาหน้าแล้งๆนี่ครับ เห็ดเพิ่นเกิดอยู่นะครับเนาะแต่ว่าเกิดบ่หลายครับเพราะว่าสภาพอากาศเพิ่นเย็นแรง มื้อนี้อากาศสิบสามองศาพี่น้อง <coughs> ถือว่าเย็นครับ อุบลราชธานีอำเภอพิบูลนี่แหละครับ ไปลุ้นนำกันครับวันสิเกิดหน่อยเกิดหลายส่ำใดครับพี่น้องเมื่อวานเห็นไว้จุ่มหนึ่งครับ ไปครับ จุ่มแรกครับพี่น้อง เพิ่น บ่ค่อยใหญ่พี่น้อง เพราะว่าความชื้นเพิ่นบ่มีลมแรงหลาย ดินเพิ่นแห้งไวครับเพราะอากาศเพิ่นเย็นแรง นี่ครับตอนนี้ก็ดอกเริ่มจะแตกแล้วครับ ต้องท้าลุ้นหลังจากนี้ครับพี่น้องเพิ่นว่าอากาศจะเพิ่มอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น จะมีฝนมาโปรยลงอีกครับหากเพิ่นเกิดต่อนะครับเนาะ ดอกน้อยๆพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ครับเพราะความชื้นเพิ่นน้อยแรง น้ำหนักก็เบาๆครับ หากันอีกครับ พอแล้วครับพี่น้อง คันบ่เคลียร์ก็บ่เห็น เป็นเหงาเป็นกอเลยพี่น้อง กอเดียวพี่น้อง พุ่นน่ะ แดดกระซองพี่น้องกอเดียวครับ อื้อพองสีหากอพอพี่น้อง อีกแล้วครับ พออีกแล้ว มันเกิด ห่างๆกันพี่น้อง อือ ดอกน้อยๆเพิ่นก็มีเด้พี่น้องแต่เพิ่นเพิ่นฝ่อแล้วพี่น้อง ดินเพิ่นแห้ง นะครับ ดอกก็แตกแล้ว ชาวบ้าน น้องพี่น้องนะครับเนาะมีปลายูคาเนี่ยนะครับหนาแรงๆลองสูบน้ำใช่เลยพี่น้อง เกิดอยู่ได้ครับ อุ้ยเงานี่ มันซ่อนดิ นะครับ เห็ดผึ้งขมเนาะครับเนาะ ดอกน้อยเพิ่น หัวเพิ่นนี่รุดไว้ครับ ดอกนี้เพิ่นฟอพี่น้องเอาบ่ได้ หากันอีกครับพี่น้อง ปลาใหญ่เติบอยู่ นะครับเป็นปลายูคา นะครับ สูบน้ำใส่เนาะครับเนาะ พออีแล้วครับอยู่ใกล้ๆกันกับบางหันนะครับ อือ เสือหน่อยเพิ่นก็หลายได้พี่น้อง แต่เพิ่นสิขึ้นสิฝนอยู่บ่พยากรณ์อากาศเพิ่นว่าวันพันวันพฤหัสฝนสิตกเพิ่นว่า งามเด้อครับ โอ้โอ้ ดอกแตกเลยพี่น้อง ความชื้นเพิ่นว่าเพียงพอปกไว้ก่อนเนาะครับเนาะ หาเพิ่นมีหมู่เพิ่นอีกครับขึ้นมาใหม่ อีกสองดอกครับอยู่นี่ เกิดห่างๆของเต้าเชื้อเชื้อน้อยหลายแห้งครับ รอเอาน้ำมาใส่อีกครับรอบหนึ่งคือว่าสิเกิดหลายคักพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานก็เกิดครับ ว่าไม่เห็ดผึ้งขมนะครับพี่น้อง นะครับ ดอกเพิ่นสิเป็นสีม่วงๆพี่น้อง ม่วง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 แบบอันนั้น ไม่ใช่ว่าไงสีเหล่ๆ <laughs> นะครับ เห็นบ่ นี่ เห็ดผึ้งหวานครับพี่น้อง บ่ขมนะครับแค่ไข่เห็ดผึ้งขมแต่บ่ขมครับหวานหวานหวานคือข้าวกินน้ำตาลนี่พี่น้อง อันบ่หวานทอน้ำตาลหรอกครับแต่ว่าหันคือรสชาติออกคือน้ำตาลพี่น้อง ที่ข้างนี้อีกสองสามดอกพี่น้อง ผึ้งหวานครับ อุ้ย อู้ขายาวๆพี่น้อง อู้บ่น่าเชื่อเพิ่นสิเกิดเลยครับนี่ ว่าแต่มีความซุ่มซื่นเนาะพี่น้องว่าแต่มี ว่าแต่ดินเพิ่นซุ่มเพิ่นก็เกิดโลดเฮ็ดครับ เพราะว่าแถวหน้าผมบ่ได้บ่ได้บ่ค่อยได้ใส่สารเคมีพี่น้อง หากันอีกครับว่าสิมีอีกบ่หรือสิเกิดซ้ำนี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานคือกันครับ หลังแตกแล้ว แทบจะบ่เหลือว่าเป็นเห็ดผึ้งหวานแล้วครับ สีเพี้ยนไปหมด หากันอีกครับว่าสิเห็นบ่ ครับผม เอามาสรุปเห็ดกันเนาะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องยอดเห็ดของเฮา เห็ดผึ้งหวานสามสี่ดอกครับพี่น้องไปเห็ดผึ้งขมครับเห็ดผึ้งขมยูคาเนาะครับเนาะ เห็นดอกหน่อยเพิ่นหลายพี่น้องเดี๋ยวผมถาน้ำคลองลงมารอบใหม่ก่อนผมสิสูบน้ำใส่ใหม่ ครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะที่ให้การติดตามโดยดีเสมอมาครับ ผู้เขามาเบิ้งผู้ใหม่ผู้เขามาเบิ้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ล่ะครับ <coughs> ฝากกดติดตามเด้อครับพี่น้อง ช่องน้อยๆ เพื่อสิเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ จะมาลุ้นกันอีกรอบไหมครับพี่น้องว่าสิมานหรือบ่มานบานนี้ว่าสิเกิดหรือบ่เกิด แต่เพิ่นว่าฝนสิมาห้อยอีกอยู่จักรอบมันจะสิตกแห้งตกคอยซ้ำใดถ่ายลุ้นนำกันครับวันสิออกอีกบ่ ไปครับวันนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ